สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ จะมาอยู่กับ INVERTER นะผม TBE ตัวนี้เลย 4,000 วัตต์ 24 โวลต์นะครับ ตัวเขาค่อนข้างใหญ่ เราจะมาดูไส้ในกันด้วย อาการของเขาก็คือนะครับผม ไฟไม่จ่ายนะครับ ป้อนไฟเข้าผิดนะครับผมก็คือเอาไฟ AC เข้าฝั่งใช้งานเลยนะครับผมทำให้เกิดการช็อต เดี๋ยวเราจะมาวัดพร้อมกันว่ามันเป็นยังไง ผมก็ยังไม่ได้ลองวัดดูนะครับ ไปมิด มาละ นี่นะครับ มิเตอร์ผมอยู่ไหน ก็มาในกันรอบดึกนะครับผมมาซ่อมกันรอบดึก 4 ทุ่มหน่อยๆ 24 โวลต์ ผมจะตั้งไว้ที่ 25 โวลต์นะครับผม แล้วก็กระแสจะฟิกไว้ที่ 3 แอมป์ เรามาดูกัน ว่าอาการเป็นยังไง สวิตช์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าหนึ่งเส้นนี่คืออะไร ลองเพิ่มกระแส เรียบร้อยช็อตนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารื้อดูข้างในกัน อะไรก็โดยรอบ ก็เครื่องนี้มาจากนครราชสีมานะครับผมอยู่อำเภอประทายนะครับมาจากอำเภอประทาย เดี๋ยวดูโดยรอบก่อน นี่นะครับผม ฝั่งแบตเข้าก็ฝั่งนี้ รุ่นนี้ผมยังไม่เคยซ่อมนะครับ อันนี้เป็นเครื่องแรกเลย มาดูกัน แล้วก็ คลายน็อตเปิดฝาบนก่อน ภายในนะครับผม ก็ค่อนข้างแน่นหนา ฟิวไม่ขาดนะครับตอนนี้ โอเคดูโดยรอบแล้วน่าจะ ฝั่ง DC น่าจะไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะอีกนะครับ นี่นะครับผม ด้านหน้า แล้วก็ด้านใต้นะครับ ก็มีเคลือบเขาเคลือบน้ำยามาให้ด้วยนะครับ ก็ส่วนที่ตายก็น่าจะเป็นตัวเนี้ยน่าจะไม่รอด มีลบเบอร์ด้วยนะครับผม ไดโอดตรงนี้น่าจะเป็นไดโอดนะครับผมมีการลบเบอร์ออก โดยรอบเราจะมาวัดคร่าวๆดูก่อนนะครับ เริ่มจากการวัดนะครับ เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆกัน เดี๋ยวจะวัด IGBT ก่อนนะครับผม ว่ามันช็อตหรือเปล่า เรียบร้อยครับผม ไม่เหลือ ตอนนี้ที่เช็คดูก็คือ3นะครับผม3ตัวเดี๋ยวต้องถอดมาวัดอีกตัวหนึ่งก่อนว่าเสียด้วยหรือเปล่า ตอนนี้เราจะมาวัดฝั่ง DC นะครับผมฝั่งไฟต่ำ โอเคฝั่งไฟต่ำรอดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองปลด ตัว IGBT ฝั่งไฟสูงออก สว่านมีนะครับผมแต่ว่า มันอยู่ในหลังขี้เกียจไปเอาออกมานะครับผมก็ไว้งั้นก่อน มีการลบเบอร์ด้วยนะครับผม IGBT ไม่ใช่ปัญหา นี่นะครับผม เห็นว่ามีการลบเบอร์ออกนะครับผม4ตัวเลย แต่ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยว ทำการดูดออกก่อนนะครับ โอเคหลังจากวัดนะครับผมถอดวัดแล้วก็คือ เสียชีวิตไป3ตัวนะครับผมตัวนี้ไม่เสีย มีชีวิตรอดอยู่ ส่วน3ตัวนี้ เรียบร้อยครับผมไม่รอดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการวัดสัญญาณดูนะครับผมว่าสัญญาณมาหรือเปล่า แล้วก็เวลาเปลี่ยนนะตอนเปลี่ยนนะครับ ลูกค้าบอกว่าต้องการตัวที่แข็งกว่าเดิมนะครับผมก็จะมีตัวของ 6,000 วัตต์นะครับผม จะเอามาใส่แทนตัว 4,000 วัตต์นะครับ ของรุ่น 6,000 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการวัดสัญญาณดูก่อนว่า สัญญาณมาปกติหรือเปล่ามีช็อตอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองวัด character ดูนะครับผมว่าปกติไหม เดี๋ยวผมจะวัดจาก component ก่อนนะครับผม อาจจะไม่ได้ถ่ายรูปแต่ละช่องให้ดูนะครับผม ก็เช็คดูอาร์ซีเนอร์รอบๆเลยครับว่ามีการสมัยต่อ เดี๋ยวเราจะวัดที่บอร์ด pure sine นะครับผม Zener diode ตรงนี้นะครับเนี่ยตัวเล็กๆเราต้องไล่วัดทุกตัวนะครับผมว่ามันขาดมันช็อตไหม เพราะว่าถ้าเราไม่วัดแล้วเกิดไปใส่นะครับผมมันมีโอกาสที่จะทำให้ IGBT เราช็อตอีกได้นะครับผมต้องวัดก่อน ของผมการวัดของผมก็จะใช้ component นะครับผมในการวัด ก็สังเกตว่า IC ของเขาทุกตัวนะครับผม เขาจะมีการลบเบอร์นะครับ ลบเบอร์หมดเลยนะครับผมเขาจะไม่เก็บเบอร์ให้ แต่สำหรับช่างก็น่าจะคงไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่มือใหม่ก็อาจจะลำบากนิดนึง โอเคไม่ช็อตนะครับผม แปลกรอดได้ไงไม่รู้ เดี๋ยวผมจะมาทำการลองวัดสัญญาณดูนะครับผม สมุด หลังจากวัดนะครับผมสัญญาณ มาไม่ครบนะครับผมแล้วก็ลุกขึ้นแปลกๆเดี๋ยวจะลองวัดที่ต้นทางดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไง ลง เข้าแล้วเต็มเป้า เดี๋ยวเราจะมาลอง วัดสัญญาณนะครับผมจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ จะมาที่ช่องแรกก่อน จะวัดทีละช่องนะครับ ช่องแรกมานะครับผม วันนี้ก็คือเปิดสวิตช์นะครับผมแป๊บหนึ่งเครื่องมันจะดีเทคสัญญาณออกมาแล้วมันก็จะหายไปนะครับผม ก็ทำเหมือนกันทุกช่อง ช่องนี้เงียบนะครับไม่มา ช่องนี้ก็เงียบนะครับไม่มาเหมือนกัน เงียบนะครับไม่มา เดี๋ยวผมจะให้ดูสัญญาณนะครับ อันนี้คือช่องสุดท้ายช่องที่4นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ นิ่งเลยนะครับผมอันนี้คือช่องสุดท้ายไหนนอนี่นะครับผม มันจะไม่มีสัญญาณนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาเป็นช่อง แรกที่มีสัญญาณ ช่องแรกนะครับผมก็เดี๋ยวจะทำการปิดสวิตช์แล้วก็เปิดใหม่ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับผม นี่คือมานะครับผมช่องแรกเดี๋ยวต้องไปไล่หาสาเหตุนะครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็ตัดไปนะครับ ลองให้ดูใหม่ มันจะขึ้นแค่แป๊บเดียวนะครับผม แล้วก็ตัดไป เดี๋ยวเราจะมา หาสาเหตุกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ว่ามันเป็นกอะไร หลังจากวัดสัญญาณนะครับผมช่วงนี้ไม่ออกนะครับผมออกช่องเดียว เดี๋ยวเราจะมาวัดที่บอร์ดนี่นะครับผมบอร์ด EGS นะครับผมบอร์ดใด ว่าสัญญาณมาครบไหมนะครับผม ส่วนใครที่จะยกมาวัดข้างนอกก็วัดได้นะครับผมก็ ขาถ้านับจากฝั่งนี้ไปนะครับผม มันจะอยู่ตำแหน่งที่ ขาที่3นะครับผมนับจากซ้ายไปไว้นับจากขวาไปนะครับผมมันจะอยู่ขาที่3 3เป็นลบนะครับผมแล้วก็ขาที่2เป็นบวกจากฝั่งนี้นะครับจากฝั่งนี้ นี่1บวกแล้วก็เป็นลบนะครับผม บวกลบก็ป้อนไฟ3โวลต์ก็ได้นะครับผมแล้วก็วัด ก็ส่วนบน IC นะครับผมตัวนี้ เราจะวัดก็คือ กล้องมันเหมือนมันไม่โฟกัส นับมา1 2 3เป็นขานี้นะครับผม เป็นช่องที่1แล้วก็ ขานี้นะครับผมเป็นช่องที่2ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็1 2 3ก็ขานี้นะครับผม ก็1 2 3 4ก็ขานี้นะครับ2ขานี้ ขานี้ กับขานี้นะครับ ในการวัดสัญญาณ ฝั่งนี้จะเป็นความถี่ต่ำ50 เฮิรตซ์นะครับผมส่วนฝั่งนี้จะเป็นความถี่สูงนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดแล้วก็วัดให้ดู พวกนี้ต้องรีบวัดนะครับผมเพราะว่าเปิดแป๊บเดียวมันก็จะตัดนะครับ ก็สโคปก่อนเนี่ยนะครับผม เปิดสวิตช์ มาแล้ว วัดที่ตัวแรกก่อนนะครับผม มืออาจจะบังหน่อย นะดูที่สโคป มานะครับผม มาดูช่องที่2มานะครับผมความถี่จะเป็นความถี่50 เฮิรตซ์นะครับผม แล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้จะเป็นความถี่สูงวัดเหมือนกันนะครับผมขาเดียวกันเลย เนี่ยความถี่สูงนะครับผม อยู่ที่ประมาณ400 เฮิรตซ์นะครับ ลุกขึ้นเดี๋ยวผมกดออโต้ดูก่อน เดี๋ยวขออนุญาตปรับก่อน นะครับผม แล้วเราจะมาวัดช่องที่2ฝั่ง มาแล้วครับผม ความถี่ก็ใกล้เคียงกันนะผม300 กว่า ความถี่สูงก็คือตัวนี้ชุดบน โอเคนะครับผมปกติแต่ตัวล่างไม่ออกนะครับก็จะออกแค่ช่องเดียว ผมลองวัดแล้วก็คือมันออกช่องเดียวนะครับผม เดี๋ยวต้องไปไล่หานะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผม แต่บอร์ดตัวบอร์ดนี้ไม่ สัญญาณมานะครับผมเดี๋ยวจะมาลองวัดว่ามันขาดไปเพราะอะไร พอลองเช็คพวกซีเนอร์ไดโอดพวก R ตัวเนี้ย ไม่ช็อตไม่ขาดนะครับ สัญญาณมาแล้วนะครับผมก็ ทำงานเปลี่ยนนะครับผมเป็น IC พันนะครับ ตัวนี้ที่มันลบเบอร์นะครับผม ลบเบอร์แล้วก็ทำการเปลี่ยน2ตัวตัวนี้ก็โชคดีหน่อย ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งบอร์ดนะครับผม ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งบอร์ดตัวนี้นะครับก็เปลี่ยนแต่ IC เพราะว่าลองวัดสัญญาณก่อนหน้านี้ที่วัดนะครับผมขาเข้ามาที่ IC ตัวนี้นะครับผมก็คือออก แต่ขาปล่อยออกมาที่ตัว IGBT ไม่มีนะครับก็คือเปลี่ยนตัวนี้ไป2อัน นะครับผม ตัว Zener Diode ตัวต้านทานนะครับผมตัว R นี่ก็คือปกติไม่ช็อตนะครับผมก็ถือว่าโชคดีไป ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนนะวัดสัญญาณแล้ว ฝั่งความถี่ต่ำมา 50 เฮิรตซ์ฝั่งความถี่สูงมา 780 800 ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว จะวัดเป็นคู่เดี๋ยวผมจะมาวัดอีกช่องหนึ่งนะครับผมอีกคู่หนึ่ง โอเคแบบนี้ถือว่าใช้ได้ครับผมพออีกคู่หนึ่งจะไม่มานะมันจะวัดได้คู่เดียวนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการลง IGBT นะครับผม เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายต่อให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ทำการลงอุปกรณ์นะครับผมเรียบร้อยหมดนะครับ ก็ สรุป อาการของเขาก็คือต่อไฟ AC นะครับผมเข้าฝั่ง in เอาฝั่ง out ของ INVERTER นะครับผมทำให้ตัว MOSFET IGBT ระเบิดช็อตนะครับผม ก็สิ่งที่ทำไปนะครับผมก็คือทำการวัด นะครับตัว IGBT นะครับก็ ช็อต3ตัวนะครับผมรอด1ตัว แล้วก็มีตัวบอร์ดไร้นะครับผมก็โชคดีไปที่ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งบอร์ด ก็ IC ช็อตไป2ตัวนะครับตัวนี้ เลยก็ทำการวัดพันฝั่งขาเข้ามาปกติฝั่งขาออกผิดปกตินะครับ ก็เปลี่ยนเข้าไปก็ ตัว IGBT ตัวใหม่นะครับผมก็ลูกค้าบอกว่าขอแบบแข็งกว่าเดิมหน่อยนะครับผมก็เลยใช้เป็นของตัวนี้นะครับ นี่ 75N65 นะครับผมก็ 7565 ของเดิมจะเป็น 40 นะครับผมประมาณเบอร์อยู่ประมาณ 4065 นะครับ ก็คือ 40 แอมป์ 650 โวลต์แต่ตัวนี้ลบเบอร์ ก็ 4,000 วัตต์ก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ ก็ผมก็ใส่เป็นตัวนี้ไปให้ตัวนี้ก็ อยู่ประมาณ 7,000 วัตต์นะครับผมโดยคร่าวๆ 75 แอมป์นะครับผม 650 โวลต์ เอาไปแข็งๆเลยนะครับผม ก็สัญญาณลุกขึ้นนะครับผมก็มาปกติความถี่ 50 เฮิรตซ์นิ่งๆนะครับผมโวลต์ก็อยู่ที่ 219 โวลต์ตอนนี้นะครับ ออกแล้วปกติเดี๋ยวจะทำการประกอบแล้วก็ test เครื่องทิ้งไว้นะครับผมก็ออกขนาดนี้ก็ถือว่าผ่านละ ก็จบงานซ่อมนะครับผมคลิปนี้ ก็วางมือไปนานเลยนะไม่ได้ซ่อม เป็นเดือนเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าก็สวัสดีครับผม